สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่โรงเรียนดีไซน์ วันนี้มีงาน OPOP นะก็คือหนึ่งคนหนึ่งผลิตภัณฑ์นั่นเอง วันนี้ก็คือมาขายของนะคะ ทุกคนมา เดี๋ยวตอนนี้เรามาจัดโต๊ะกันก่อนเนาะ ทำเองนะ แม่แม่จะบอกอ่ะช่วยกันกับใบตอง ดีไซน์คู่กับใบตองนะคะ ทุกคนอ่ะพ่อป๋องมาแล้ว ของเรามีผ้าปูโต๊ะด้วย เด็กๆเอาของมาขายกันเยอะมากเลยนะ วันนี้จะเป็นรอบของประถมเป็นคนขายนะคะ แล้วก็จะมีพวกพี่มัธยมเป็นลูกค้า เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะเป็นคิวของพี่มัธยมขายของ สลับกัน เอออะจัดโต๊ะ แล้วถังน้ำแข็งจะไว้ตรงไหนอะด้านล่างหรือว่าตรงไหนลูก อ่ะให้เขาจัดกันเองเขาจะอะไรยังไง นะนี่ นี่ ดีไซน์ขายเป็นอันนี้เลยนะคะทุกคนเฉาก๊วยนมสดนี่ อันนี้ป้ายเขาออกแบบเองนะ อ่ะอันนี้น้ำตาล อ่ะให้พ่อช่วย อันนั้นมีถ้ายังไม่มีที่ใส่เฉาก๊วยก็เอานี้ใส่ อันนี้ข้างๆเป็นของจักรจันทร์นะเพื่อนดีไซน์ยังไม่มา แล้วก็ข้างนู้น ข้าวหอมกับเพิร์ดขายอะไรกัน อันนี้ขายอะไรคะ อ๋อ ของเล่นกล่องสุ่ม อ๋อ เป็น gift gift shop gift shop ทางโน้นเป็นอะไรอ่ะ ขนมทาร์ตผลไม้ แล้วก็มีเลโก้ มีทางนี้ขายน้ำขายของกิน ยังไม่เบื่อดีไซน์ยังไม่เบื่อขายของกินอีกเหรอ อ่ะเดี๋ยวเรารอให้ดีไซน์กับใบตองจัดร้านให้เสร็จนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวให้เขาพาไปสำรวจร้านอื่น ๆกันนะว่าเพื่อนๆขายอะไรกันบ้างเนาะอ่ะอ่ะตอนนี้ก็มาเอาน้ำแข็งนะคะ ฝากครูซื้อน้ำแข็ง ช่วยกัน เออ นั่นแหละ ตักใส่ให้เต็ม นี่เราก็พอแล้วมั้งเราอะขายไม่เยอะหรอก นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวก็ช่วยกันเอาไป
ครูประจำชั้นช่วยดูแลนักเรียนด้วยนะสี่ทับสี่สี่ทับสอง
ไป <laughs> ไปช่วยกันทำเองทำเอง
สามทับสี่สามทับสามสามทับสอง
หนักหนักเอาเอาเอา หาได้ไหมเดี๋ยวแม่ช่วยเดี๋ยวแม่ช่วย
งานฝีมือนะคะฝั่ง
นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้เขาก็เริ่มขายของกันแล้วนะคะ
ขวา
ดีไซน์ขายแก้วแรกอยู่ตอนนี้เพื่อนมาซื้อ
ฝั่งซ้ายมือของเวทีนะคะ ฝั่งซ้ายมือของเวที
เดี๋ยวเราไปดูเขากันว่าเขาจะทำเป็นไหม
อาหารโซนอาหาร
นมไข่มุกก็มีเฉาก๊วยนมสดก็มีค่ะ
อ้าว ลูกค้ามาอีกแล้ว
ยังมีบิงซูด้วยนะคะน่าทานมากๆเลยค่ะ
ใบตองสูตรนี้ชิมมาแล้วใช่ไหมโอเค แล้วนมใส่เยอะแค่ไหนเท่านั้นเลย คนกันเองถ้าไม่หวานบอกได้นะ <laughs> คนกันเองถ้าไม่หวานบอกเลยนะถ้าไม่อร่อยอ่ะ <laughs> ลุ้นกันนะทุกคนว่าเดี๋ยวเพื่อนเขาชิมแล้วจะอร่อยหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปสอบถามน้องๆกันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
<laughs> อ่าคนให้เข้ากันแล้วหนูชิมหน่อยแล้วบอกแม่หน่อยว่ามันอร่อยไหม <laughs> ลุ้นมาก เอ๊ะหน้าตาใช้ได้อยู่เนาะ ไม่ต้องเกรงใจไหมคะ หวานยังหวานยัง โอเคค่ะ ไม่ต้องเกรงใจไหมคะ อ่านี่โอ้โห ลูกค้า อีกสามรายรออยู่หน้าร้านนะคะทุกคน นี่รุ่นพี่มัธยมลงมาแล้ว คนเยอะเลย นี่บรรยากาศภายในงาน
ฮัลโหลอ่ะเมื่อกี้นะคะเราต่อกันที่
ส้มตำได้เลยนะครับสั่งตอนนี้คิวเรากำลังดีเลยนะครับไม่มีคิว
อ่าลูกค้ามาอีกแล้ว
ได้ไปหนึ่งชิ้นแล้วค่ะทุกคน
ขายดีขายดี
ดูกันได้นะคะอ่ะต่อไปพี่เบลแนะนำหน่อย
โอ้ยทุกคนนี่พี่เกลลี่มานะคะ
มีมีคนดังมาซื้อ
สวัสดีค่ะ
<laughs> มีคนดังมาซื้อ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห น้ำส้มคั้นนะคะน้ำส้มเกล็ดหิมะก็มีนะคะทุกคน
เอาอะไรคะเกลลี่ จับไว้เหรอ
เอาไหม ของหวานไอศครีมบิงซูมีให้เลือกซื้อ เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน
กี่บาท <laughs> พวงกุญแจเหรอ ใช่ ขอดูหน่อย น่ารักดี โอ้กินโค้กนี่กินข้าวแล้วยังเนี่ย ฮะ
ซ้ายข้างหลังนะคะมีหมูปิ้งหอม
โอ้เต็มเลย เต็มร้านเลย
ๆเลยนะคะเป็นงานฝีมือจริงๆสวยๆทั้งนั้นเลย
น่ารักมาก
ไปกันต่อไปกันต่อ
แม่ค้ามือสมัครเล่น <laughs> อ้าวลูกค้ามาอะไรค่ะ ลูกค้ามาอีกแล้ว คุณครูมา เกิดปัญหาอะไรขึ้นคะดีไซน์
นมหมด
<laughs> นมหมดนะคะทุกคนนี่ สองถุงหมดแล้ว
ให้ปอมแปมไปซื้อ
ซื้อที่ไหนอ่ะ เซเว่นมีเหรอ เซเว่นหน้าโรงเรียนมีไหมอ่ะ เดี๋ยวบอกพ่อก่อน เออ นั่นแหละไหนลองชิมดิ ทำขายไปตั้งหลายแก้วแล้วตัวเองยังไม่ได้ชิมของตัวเองเลยชิมก่อน เป็นไง เป็นไง หวานเหรอ คนให้มันเข้ากันให้หมดก่อน
นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเดินดูของกันนะ ว่ามีใครขายอะไรบ้าง โอ๊ย ไป มาดูอ่ะอันนี้แถวนี้ก่อน โอ๊ยมีอะไรบ้างคะ แบมจะมาซื้ออะไร จะมาซื้ออะไร
มาดูของค่ะ
โอเคค่ะ มีอะไรบ้างคะ ว้าว โอ้ยนี่เฉาก๊วยนมสดเหมือนกันเลย โอ้ยอันนี้นิวเยียนะคะ
สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ นี่อันนี้จะเป็นอะไรคะ
นม
นมสด นมสดสตรอเบอรี่จากออสเตรเลียนะคะ นาฟินนาฟินมีแซนด์วิช อันนี้คืออะไรคะ อันนี้เป็นของเราเขาทำไมกล้องมันถ่ายยากอย่างนี้
ฮะ
นี่โอวัลตินโตต้า ว้าว โอ้ยมีน้ำแข็งใส อะไร เป็นไร นี่เกี๊ยว เกี๊ยวสิบบาท ของใบหม่อน
เอาไหม
ไม่เอา เดี๋ยวมามาเดินเดินมาดูเฉยๆ นี่ เกี๊ยวของใบหม่อน อันนี้เป็นกำไล ชานมไข่มุกของน้ำ โอ้ยชานมไข่มุกประเทศไทยห้าดาว มาดูแถวนี้กันบ้างทุกคน ว้าว โอ้ยเยลลี่ เยลลี่แฮกเกอร์ แบมซื้ออะไร ร้าน ร้านตุ๊กตาน้องเขาเลยทุกคน ว้าว แบมอยากได้ตุ๊กตา โอ้ย น่ารัก มันคืออะไรคะ ครัวซองคาปิบาร่า เฮ้ย เจอพี่แกลลี่ทุกคน มาเดินดูของค่ะ คนเยอะมากทุกคน เอิมอะไรอร่อยวะ
อะไรอร่อย
อะไรอร่อย
ไม่รู้
ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยอ่ะ โอเค บ๊ายบาย น่ารักมาก บายทุกคน เมื่อกี้เจอพี่เกลลี่นะคะ แล้วเราจะมาซื้ออะไรต่อ มันไม่มีอะไร น่ากิน น่ากินเลย อันนี้เป็นบราวนี่ อันนี้เฟรนช์ฟราย โอ้ยลูกบอล มีอะไรไม่รู้อ่ะ โอ้ย มีกำไรทุกคน มีแค่นี้แหละ ก็ ก็เยอะอยู่แต่ว่าเราไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ นะคะ ซื้ออะไรดี แบบอยากกินอะไร โอ้ยสมาย สมายสวัสดีจ้า สมายพูดอะไร คืออะไร เฮ้ย เอา เอาก็ได้พี่เอาก็ได้ เดี๋ยวมันจะซื้อเหรอ โอ้ยแบมซื้อน้องเขา น้องหน้าเขาน่ารักมากทุกคน เยลลี่ ซื้อเสร็จแล้วทุกคน เรากลับร้านกันเลยดีไหม เพราะว่าตอนนี้คนเยอะมาก แล้วไม่รู้ว่านมมาหรือยัง เพราะว่าตอนนี้ร้านดีไซน์นมหมด ขายไม่ได้ มีลูกค้ามาไหมไม่รู้ นี่เป็นร้านดีไซน์ค่ะ มีหม่ำกุ้งนมมาหรือยังคะ
เซเว่นมีแต่แบบกระป๋อง
ทำไง
เอามากระป๋องเดียวพอขายแค่นั้นแหละ
เอ้ทุกคน
เข้าร้านหน่อยไม่เป็นส้มตำ
อ้าว โดนเฝ้าร้านอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวดีไซน์ไปเฝ้าร้านก่อนบ๊ายบาย
นี่ไปซื้อมาแล้วน่ากินมาก ดีไซน์กินไหมส้มตำ ปูปลาร้าหมูยอพร้อมขนมจีน เป็นไงคะ นมหมดลูกค้ามาใช่ไหม <laughs> ให้พ่อไปซื้ออยู่ กะมากะนมมาไม่ถูกไงเฉาก๊วยน้ำเชื่อมอะไรยังเหลือแต่ว่านมหมดอะเดี๋ยวพ่อไปซื้อมาให้ รอแป๊บหนึ่ง นี่ขายของหมดแล้วใช่ไหมคะดีไซน์โอ้โห เสียงเพลงดังมากเลยนะ ไม่รู้ว่าในไมค์มันจะได้ยินเพลงดังไหมไปตอนนี้ดีไซน์ก็ขายของหมดแล้วนะคะ แล้วก็จะไปที่ห้องเรียนใช่ไหมไปกินข้าวใช่ไหมคะไปเดี๋ยวแม่ก็จะกลับแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย